สวัสดีครับทุกๆคน พบกันอีกแล้วกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านบ้าน คลิปนี้นะครับเราเดินทางมาจากนครปฐมนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ ตอนนี้เรามาถึงปั๊ม ปตท. ขัวมิตรภาพหนองคาย
ขัว
ขัวมิตรภาพหนองคาย ขัวก็คือสะพาน ก็คือสะพานนะครับทุกๆคน ตอนนี้ทีมนะครับสาวน้อย
ไม่ดีนะ
ตอนนี้ทีมสาวน้อยก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระทึกกันนะครับทุกๆคน
ส่งไปให้ไอ้เมื่อกี้ ไหนวะ
ถ่ายภาพเป็นที่ระทึกกันนะครับ แอดมินเองก็เป็นคนถ่ายให้นะฮะ นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง 6 โมงเช้านะครับของวันที่ 24 ทุกคนก็มาพักกันที่ปั๊ม ปตท. แห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินทางข้ามแม่น้ำโขง ข้ามด่านไปยังเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้เราก็พักผ่อนนะครับ มาดูอาหารการกินนะครับ เรามาถึงตี 4 5 นาทีนะครับ ก็ปรากฏว่ามีแม่ค้ามาขายแล้วนะครับ เราก็มีแซนด์วิชเวียดนาม ข้าวต้มเวียดนาม หมูปิ้ง
ลงในโน้ตแล้วนะ บูมเมอแรง
นะครับหมูปิ้ง
ที่แบบตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เยอะแยะเลยนะครับ
เอาแบบอย่างรวดเร็ว
ส่วนมากประชาชนก็มาซื้อจับจ่ายเป็นอาหารเช้านะครับ ไว้เพื่ออาหารเช้าในวันพรุ่งนี้
อากาศเย็น ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยเย็นแล้ว
ในส่วนทีมนักวิ่งของเราก็บางคนก็นอนสลบไสลท้ายรถ ฝันถึงเมีย บางคนก็บ้าบอคอแตกไปแกล้งเพื่อนไปนะครับ หลายๆคนก็หลับกันนะ ส่วนแอดมินเองก็เดินเลาะๆและๆไปนะครับ นอนไม่หลับนะ
ใช่ ลงเรียบร้อยแล้ว มีเพลงเรียบร้อยด้วย
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะไปยังด่าน ข้ามไป สปป.ลาว เวียงจันทน์ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ
ชีวิตส่วนตัวนะครับ ขนาดมาด้วยกันยังไม่คุยกันเลยนะครับ เคลียร์ใครเคลียร์มัน
เดี๋ยวจบยุค เดี๋ยวจบยุค
เคลียร์ใครเคลียร์มันนะครับ มุ่งหน้ามุ่งตาอยู่กับจอกระจกสี่เหลี่ยมอันเล็กๆ ไม่ได้แต่งตัวนะครับ เคลียร์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปตท. นะครับ ขัวมิตรภาพหนองคาย คำว่าขัวนี่ก็คือสะพานนะครับ ภาษาลาวก็คือขัวมิตรภาพหนองคาย เรามาถึงช่วงตี 4 คนเยอะมากเลยครับ ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านนี้ พอสายๆ มาแล้วคนไม่มีแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาจอดพักกัน แล้วก็จะข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว
ไปหาพี่กบน้อยกันดีกว่าพี่ เอา
หมดเวลา หมดเวลาเหรอ
วันนี้มาไกลครับ มาจากสระแก้ว อากาศหนาว ไม่ถึงกับหนาวมากครับ หนาว หนาวนิดๆ ไม่ถึงกับหนาวมาก อเมซอนก็เปิดแล้วนะครับ ควันโขโมงโฉงเฉง ร้านข้าวก็เปิดแล้วนะครับ ครัวล่องแล ล่องแล ครับ ตอนนี้ก็สว่างไสว รถส่งนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด สว่างไสว แม่ค้าแม่ขายก็เริ่มขายของแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาทำธุระ นะครับมาแวะ อันนี้บริเวณห้องน้ำนะครับ ก็ สะอาดสะอ้าน แต่เราก็ต้องเดินมาหา สาวน้อย พอสายๆมานักท่องเที่ยวก็มาเยอะแล้วครับ กลุ่มเราก็มาไกลแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องตัดต่อ กำลังศึกษาตัดต่ออยู่นะครับ
แดนเลย คลิปนี้แดนไม่ได้คลิปนี้แดนไม่ได้
ได้ แต่ต้องเปิดเพลง
เป็นฟิลเตอร์แดนไม่ได้
เดินไปครับเดินไป
เราอยู่ชาติ เอ้าหายไปไหนแล้ว